สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้มีคลิป รอบดึกนะครับ เนื่องจากสภาพฝนที่วันนี้หลายพื้นที่ตกหนักนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ดึกๆนะครับโซนอีสานนะครับ อุบลราชธานียโสธรนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์นะครับโดยเฉพาะยโสธรกับกาฬสินธุ์นี่ น้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับเมื่อคืนนี้หลายๆท่านก็แจ้งมาว่า น้ำเยอะมากแล้วนะครับ และเมื่อมาดูในช่วงคืนนี้นะครับช่วงเวลาประมาณ3 ทุ่มนะครับ 2-3 ทุ่มจะเห็นนะครับว่าฝนมีการกระจายตัวค่อนข้างจะครอบคลุม ทุกภาคของประเทศนะครับ ในส่วนของไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือนะครับด้านตะวันตกนี่นะครับ มีกลุ่มฝนอยู่แถวแม่ฮ่องสอนนะครับแถวเชียงใหม่แถวอุตรดิตถ์ แถวลำพูนลำปางโซนนี้นะครับ และโคราชไล่มานะครับนครสวรรค์พระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนถล่มหนักนะครับ โคราชนะครับ ระยองจันทบุรีตราดชลบุรีนะครับ เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุรินทร์ ศรีสะเกษ สุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์นะครับ อุบลราชธานี มุกดาหารมีกลุ่มฝนสกลนครขอนแก่นนะครับ อุดรธานีบางส่วนหนองคายบางส่วน เลยบางส่วนมีกลุ่มฝนกำลังถล่มหนักอยู่ณช่วงค่ำคืนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คนะครับว่าอำเภอไหนมีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมบ้างฝนตกหนักนะครับฝนตกท่านผู้ชมตกหนัก ตกต่อเนื่องมา ตั้งแต่เมื่อคืนดึกๆนะครับเป็นวันที่มีฝนตกมากที่สุดวันหนึ่งนะครับครอบคลุม จะเรียกว่าครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ หลายพื้นที่ ถ้าดูในส่วนของลักษณะสภาพลมมรสุมในช่วงนี้นะครับจะเห็นนะครับว่า <coughs> ขออภัยนะครับตอนนี้ ร่องมรสุมยังพาดผ่านในส่วนของประเทศไทยอยู่แล้วก็มีหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่กำลังหมุนปกคลุมอยู่แถวขอนแก่นเนี่ยนะครับกำลังจะเคลื่อนตัวไปด้านเพชรบูรณ์ด้านเลยนะครับมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้ครับ กำลังเคลื่อนตัวไปด้านนี้นะครับเข้ามาด้านเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้นตัวหย่อมความกดอากาศต่ำก็มาส่งผลทำให้ฝนตกหนักนะครับแล้วก็มีร่องมรสุมพาดผ่านในช่วงนี้พอดีนะครับทำให้หลายพื้นที่ฝนกระหน่ำนะครับฝนกระหน่ำ จนน้ำเริ่มที่จะล้นเขื่อนนะครับแถวกาฬสินธุ์นะครับ แถวยโสธรนี่น้ำท่วมนะครับหลายพื้นที่ท่านผู้ชมรายงานมานิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างแล้วนะครับในช่วงนี้อำเภอที่ท่านผู้ชมอยู่นะครับเดี๋ยวจะพามาเช็คในส่วนของฝนสดรอบดึกนะครับว่าในตอนนี้อำเภอไหนบ้างที่ มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมนะครับ โดยเฉพาะในตัวเมืองตัวเมืองอุดร ตัวเมืองหนองคายนี่น้ำท่วมนะครับ น้ำท่วมวันนี้ น้ำรอการระบายนะครับ ถ้าในเมืองถ้าเป็นแถวยโสธรนี่น้ำท่วมทุ่งนะครับ น้ำล้นตลิ่ง แถวกาฬสินธุ์นี่น้ำใกล้จะเต็มเขื่อนแล้วนะครับ ยังมีอีกหลาย ๆ ที่บุรีรัมย์บางส่วนนะครับ ก็มีน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คนะครับท่านผู้ชมไปเช็คในส่วนของเรดาร์ไล่มาตั้งแต่ภาคเหนือนะครับ ดูการกระจายตัวของฝนนะครับในช่วงวันนี้นะครับ ช่วงคืนนี้น่าจะตกต่อเนื่องถึงเช้านะครับ แถวอำเภอปายแม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ แถวแม่แจ่มนะครับอำเภอปายนี่เฝ้าระวังนะครับ แม่แจ่มเชียงใหม่เช่นกันนะครับเฝ้าระวัง เช่นเดียวกับอำเภอจอมทองเชียงใหม่อำเภอแม่วังนะครับอำเภอสันป่าตองอำเภอดอยหล่อนี่ฝนตกหนักนะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันนะครับอำเภอดอยเต่าเชียงใหม่อำเภออมก๋อยนะครับอำเภอสามเงาจังหวัดตากอำเภอลี้ลำพูนอำเภอแม่พริกลำปางอำเภอเถินอำเภอห้างฉัตรอำเภอแม่ทาอำเภอสันทรายเชียงใหม่นะครับอำเภอแม่แตงเชียงใหม่อำเภอเมืองพะเยาฝนหนักนะครับวังเหนือลำปางพานเชียงรายนะครับอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอพญาเมงรายเชียงรายอำเภอขุนตาลเชียงรายอำเภอเทิงอำเภอเชียงคำอำเภอจุนอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนพะเยานะครับอำเภอบ้านหลวงน่านอำเภอเมืองน่านอำเภอลองแพร่อำเภอแม่เมาะลำปางอำเภอแม่ทะลำปางนะครับอำเภอน้ำปาดอุตรดิตถ์นะครับสามเงาตากฝนค่อนข้างจะกระจายตัวนะครับท่านผู้ชมกระจายตัวครอบคลุมในหลายพื้นที่และดูทิศทางการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนนะครับ ค่อนข้างจะกวาดไปเกือบทั้งหมดนะครับในโซนภาคเหนือนะครับ เคลื่อนตัวจากทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือมาตะวันตกเฉียงใต้อย่างช้าๆนะครับ บางพื้นที่ก็ตกหนักนะครับ บางพื้นที่ก็ปล่อยๆนะครับ สลับนะครับน่าจะทั้งคืนนะครับ ในส่วนคืนนี้ในโซนภาคเหนือนะครับ ไปดูภาคเหนือตอนล่างบ้างนะครับ โซนพิษณุโลกนี่ก็มีกลุ่มฝนเยอะนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่แถวโพนทะเลพิจิตรตะพานหินอำเภอบางบุญนาคพิจิตรนะครับอำเภอชุมแสงนครสวรรค์นี่ตกหนักเลยนะครับอำเภอหนองบัวอำเภอท่าตะโกนะครับอำเภอเมืองนครสวรรค์อำเภอพยุหคีรีนครสวรรค์อำเภอท่าตะโกอำเภอหนองขาย่างอุทัยธานีอำเภอเมืองอุทัยธานีอำเภอวัดสิงห์ชัยนาทนะครับอำเภอเมืองชัยนาทอำเภอสัพพยาชัยนาทอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับอำเภอภักดีชุมพลชัยภูมิมีฝนนะครับเทพสถิตบางส่วนศรีสัชนาลัยสุโขทัยทุ่งเสลี่ยมนะครับสุโขทัยเถินลำปางบ้านตากนะครับสามเงาตากนะครับเป็นกลุ่มฝนปล่อยๆนะครับโซนนี้ขานุวรลักษบุรีกำแพงเพชรนะครับ เป็นกลุ่มฝนในโซนภาคเหนือตอนล่างนะครับ ไปดูกลุ่มชุดใหญ่อีกชุดหนึ่งอยู่โซนอีสานนี่นะครับ อีสานนี่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้กวาดมาตั้งแต่ด้านตะวันตกนะครับ ตอนนี้ใจกลางหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเฝ้าระวังหลายพื้นที่นะครับ ในโซนขอนแก่นนะครับ ไล่มาตั้งแต่นี้ครับรอยต่อระหว่างขอนแก่นกับอุดรนะครับ แล้วก็ทางด้านอีสานล่างนี่นะครับ แล้วก็มีอีสานตะวันออกเดี๋ยวไปไล่ดูไล่มาจากตะวันออกก่อนนะครับ กุสุมานสกลนคร อำเภอเมืองสกลนครนะอำเภอโคกศรีสุพรรณอำเภอดงหลวงมุกดาหารอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับอำเภอว่านใหญ่มุกดาหารอำเภอเรนูนครนครพนมอำเภอนาแกนครพนมธาตุพนม อำเภอปลาบากนครพนมอำเภอเมืองนครพนมนะฝนตกหนักนะครับ เช่นเดียวกับนี่นะครับอำเภออุทุมพรพิสัยศรีสะเกษอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณศรีสะเกษนะอำเภอเมืองจันทร์อำเภอห้วยทับทันอำเภอวังหินอำเภอปรางกู่อำเภอเมืองศรีสะเกษนะครับข้ามมาสุรินทร์อำเภอโนนนาราย อำเภอสำโรงทาบอำเภอสนมอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอเขวาสินครินทร์อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอปราสาทสุรินทร์ฝนตกหนักนะครับอำเภอกระสังบุรีรัมย์อำเภอสตึกบุรีรัมย์ อำเภอห้วยราชบุรีรัมย์นะครับอำเภอพลับพลาชัยอำเภอประโคนชัยนะครับอำเภอบ้านกรวดอำเภอละหารทรายอำเภอนางรองอำเภอหนองหงส์อำเภอหนองกี่อำเภอโนนสุวรรณอำเภอประคำนะครับโคราชมีจักราช หนองบุญมาก คอนบุรีเสริงสาง ปักธงชัยเมืองขามทะเลสอสูงเนินสีคิ้วปากช่องปักธงชัยนะครับ ไล่มาโซนนี้วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ หนองไผ่เพชรบูรณ์อำเภอเมืองเพชรบูรณ์อำเภอชนแดนเพชรบูรณ์ โซนนี้จะเป็นภักดีชุมพลชัยภูมิหนองบัวแดงชัยภูมิเมืองชัยภูมิฝนหนักคอนสวรรค์ชัยภูมิแก้งคร้อชัยภูมิภูเขียวชัยภูมิขอนแก่นเริ่มมีฝนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ตรงนี้นะใจกลางมัญจาคีรีขอนแก่นรอบนี้ได้ฝนนะครับโคกโพชัยมีฝนแวงใหญ่มีฝนนะครับชนบทเริ่มมีฝนนะครับ อำเภอบ้านแฮดขอนแก่นมีฝนพะยืนขอนแก่นมีฝนอำเภอเมืองขอนแก่นฝนตกนะครับน้ำพองขอนแก่นฝนตกกระนวนมีฝนนะครับเชียงยืนมหาสารคามมีฝนโนนสะอาดปทุมโนนสะอาดอุดรธานีมีฝนนะครับเขาสวนกวางขอนแก่นมีฝนอุบลรัตน์ หนองแสงมีฝนนะครับ กุมภาวาปีมีฝนโนนสะอาด อำเภอเมืองอุดรบางส่วนมีฝนนะเมืองหนองบัวลำพูมีฝนโนนสังนะมีฝน จังหวัดเลยนะอำเภอเมืองเลยอำเภอท่าลี่อำเภอหนองภูเรืออำเภอด่านซ้ายนะครับมีกลุ่มฝนหล่มเก่าเพชรบูรณ์นะครับ และสังคมหนองคายนี่คือกลุ่มฝนในค่ำคืนนี้นะครับดูทิศทางกลุ่มฝนโซนอีสานนะครับท่านผู้ชม ดูทิศทางกลุ่มฝนโซนนี้นะครับ กระจายตัวหมุนจากตะวัน ค่อนข้างจะหมุนตาม ทิศทางลมตามหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่หมุนควงนะครับจากซ้ายไปขวานะครับหมุนวนนะครับท่านผู้ชมหมุนเป็นลักษณะค่อนข้างจะตกแช่นานลักษณะอย่างนี้เป็นฝนที่ตกนานเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมนะครับทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับในโซนนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับ ถ้าดูเรดาร์ของสกลนี่นะครับก็จะมีฝนเข้ามาเติมเรื่อยๆจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับข้ามฝั่งมาจากสปป.ลาวเข้ามานครพนมแล้วก็น่าจะเข้าสู่สกลนครต่อนะครับนี่คือกลุ่มฝนในโซนของภาคอีสานนะครับ ในส่วนของโซนภาคกลางนะครับ มีกลุ่มฝนอยู่แถวท่าวุ้งลพบุรี อำเภอเมืองชัยนาทนะครับหนักนะครับสัพพยาชัยนาทพยุหคีรีนครสวรรค์ ท่าตะโกเมืองนครสวรรค์ชุมแสงนครสวรรค์นี่ฝนตกหนักหลายอำเภอนะครับ อำเภอท่าวุ้งลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีอำเภอดอนพุธ สระบุรีบ้านหม้อสระบุรี อำเภอภาชีพระนครศรีอยุธยาหนองแซงสระบุรีอุทัยพระนครศรีอยุธยาวังน้อยอยุธยาคลองหลวงปทุมธานีเมืองปทุมธานีบางบัวทองนนทบุรีสามพรานนครปฐมนครชัยศรีมีฝนเมืองนครปฐม มีฝนประปรายโซนนี้ปักธงชัยสูงเนินนครราชสีมา นี่คือฝนในส่วนของที่เรดาร์ที่ชัยนาทจับได้นะครับในโซนภาคกลาง ไปดูภาคตะวันออกนะครับมีกลุ่มฝนอยู่โซนอำเภอเมืองสระแก้วนะครับอำเภอเขาฉกรรจ์อำเภอสนามชัยบางส่วนอำเภอท่าตะเกียบบ่อทองชลบุรีบ้านค่ายระยองปลวกแดงระยอง นายอามจันทบุรีท่าใหม่จันทบุรี มะขามจันทบุรีนะครับโซนนี้เมืองนครปฐมนครชัยศรีนะครับ ดูทิศทางกลุ่มฝนกลุ่มนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เคลื่อนจากตะวันตกมาตะวันออกนะครับฝนเริ่มที่จะเข้าสู่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับดูโซนภาคใต้บ้างนะครับมีกลุ่มฝนอยู่โซนเมืองประจวบคีรีขันธ์นะครับ อำเภอสวีชุมพรอำเภอกะเปอระนองอำเภอคุระบุรีพังงานะครับ อำเภอละอุ่นระนองนะครับนี่คือกลุ่มฝนภาคใต้ไปดูใต้สุดบ้างนะครับ ใต้สุดในช่วงค่ำนี้ไม่ค่อยมีฝนแล้วนะครับมีที่คลองท่อมกระบี่มีที่เหนือคลองกระบี่เมืองกระบี่อ่าวลึกกระบี่นะครับเป็นกลุ่มฝนที่ตกต่อเนื่องในค่ำคืนนี้นะครับ หลายพื้นที่เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับเนื่องจากว่าตก ต่อเนื่องเป็นเวลานานนะครับอัปเดตข้อมูลในค่ำคืนนี้อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมช่วยแจ้งมานิดนึงนะครับว่าโซนที่ท่านผู้ชมอยู่ตอนนี้ฝนเป็นยังไงบ้างนะครับฝนเริ่มที่จะ หยุดตกหรือยังนะครับแล้วก็ปริมาณน้ำเป็นยังไงบ้างนะครับแจ้งข่าวกันมานะครับจะได้แลกเปลี่ยนกันขอบคุณข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ